สวัสดีครับ FC เจอกับลุงหวด Channel แล้วครับเนาะหลายวันแล้วไม่ได้เข้าแก่งฮะก็เจอกันวันนี้คลิปแรกของวันนี้ครับผม ครับเดี๋ยวก็จะ พี่ก็จะไปแก่งสองครับผมไปดูผีเสื้อฮะยังไม่รู้ว่าตอนเช้าเยอะหรือเปล่าครับเนาะเดี๋ยวก็ตามพี่เขาไปดูครับผม
พร้อมแต่ถึงเวลา
ครับลงเลยครับพี่เชิญเลยครับผม บรรยากาศวันนี้ผีเสื้อคาดว่าต้องแดดออกนะฮะจะเยอะ โชคดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงหวด Channel ครับผม ขอหีบแหวนดาวเด็กครับขอบคุณมากครับผม แก่งสองถ้าไปสายแดดออกก็เยอะนะฮะผีเสื้อจะหลายเดี๋ยวหากลับจะให้อาหารปลานะครับ หลายวัน FC ไม่ได้เจอกันที่นี่เลยฮะ โมจะไปที่อื่นอยู่ เมื่อวานมันจะเข้าป่ากันเลยมีธุระเข้าไม่ได้ครับผมเดี๋ยว2-3 วันนะ ตอนเช้าๆครับ แก่งบางระจันบ้านหนองมะนาครับผม บรรยากาศโดยรวมแก่งบางระจันนี้นะฮะ แก่งบางระจันบ้านหนองมะนาครับผม บรรยากาศต้นตะเคียนที่แก่งบางระจันครับผม ให้ดูความสูงความสวยฮะ เห็นไหมครับพี่สวยมากฮะสูงจริงครับผมต้นตะเคียน แก่งบางระจันฮะ บรรยากาศงามครับผม ตอนนี้กลับมานะฮะ FC มันจะแก่งสองครับผม เดี๋ยวเราลงไปรับแขกกันฮะ ไปครับผม สวัสดีปีใหม่ครับพี่ สวัสดีครับ ช่องลุงหวด Channel ครับผม ครับขอบคุณมากครับผมที่มาเที่ยวฮะ ขอบคุณครับ แต่เช้าผีเสื้อยังไม่ค่อยจะเยอะนะครับเพราะว่าแดดยังไม่ออกครับผม
อ๋อ
ต้องแดดร้อนๆครับพี่
ต้องตอนประมาณบ่ายๆใช่ไหมครับ
ครับ ช่วงที่ไม่รู้มันเกี่ยวกับที่ว่าแดดออกตอนไหนครับผม
อ๋อ
ตอนนี้มันหนาวช่วงนี้ผีเสื้อรู้สึกว่าจะเบาฮะ
อ๋อ
ครับมันเป็นประมาณนั้นครับอาการนะ
ถ้าแบบมาถ้าแบบว่ามาที่นี่ช่วงหน้าร้อนก็จะเจอผีเสื้อ
ครับผมถ้าช่วงมาช่วงพร้อมแมงกะพรุนมีนาเมษานะเยอะฮะ
มีนาเมษาใช่ไหม
ครับผมมาอีกทีนะฮะ มาดูแมงกะพรุนน้ำจืดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงหวด Channel ครับผม
ได้เลยครับ
หอหีบวอแหวนดอเด็กครับผม ครับขอบคุณมากครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวด Channel ด้วยนะฮะขอบคุณครับผม
ได้นะไปอ่าน
ปลาเยอะนะครับแก่งบางระจันฮะ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงหวด Channel ครับผมขอบคุณครับโชคดีครับผม สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับผม